เดี๋ยวนั่งนี่ลูกนั่งนี่แหละ
เออพ่ออยู่กับพ่อ
ก็เดี๋ยวเวลาต่อยเดี๋ยวพ่อก็ต้องลงลงเวที
พ่อหนีหนูอีกอ่ะ
ไม่หนีไม่หนีอยู่งี้อย่างงี้ถอดถอดเสื้อถอดเสื้อ
โอ้โห เอาพ่อหนีหนูอ่ะ
เออโทษนะครับ
นี่ถามจริงอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุ
อันนี้พามาต่อยมวยหรือมาเข้าโรงเรียนอนุบาลครับเนี่ย
พ่อหนีหนูอีกอ่ะ
ไม่หนีหรอก แล้วโตจะป่านนี้เรียกหนูอีก เอาเอาเอา
หนูหนาวอ่ะ
เดี๋ยวไม่หนาวเดี๋ยวทาน้ำมันมวยเอานี่
หนูหนาวพ่อ
ออกจากบ้านมา บอกให้เขาออกจากบ้านนะเอาสารส้มทาหน่อยนึง อยู่ใกล้มึงเหมือนยืนอยู่ในสวนมะนาวเลย
เปรี้ยวอะฮะ
เหมือนเปรี้ยวตลอดเลยเนี่ย
เราต้องบอกต้องเตรียมให้ลูกดิลูกยังเด็กอยู่
ไม่รู้ ไม่รู้มันได้ใครมาเนี่ย เอาถอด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  ถอดถอดเออ
เอ๊ะโทษนะครับโทษคุณพ่อเอ๊ะตรงจักรแร้นี่คือสีเสื้อป่ะฮะสีเสื้อสีดำตกใส่แล้ว
ครับ เออก็ไม่ได้ตกใส่แล้วครับผม
เป็นไงฮะ
มัน มึงจะใส่ทำไมเนี่ย นั่นมงคลมึงก็วางที่มงคลเนี่ย โธ่ไอ้อัปมงคล เออก็ผมมา
พ่อหนูจะอ้วกอ่ะ พ่อ
อะไรอะ อะไรลูก มันมันมันจะร้อนๆหน่อย
ร้อนลูกมันว่าเราเหนียวอ่ะ
ไม่เหนียวหรอก
พ่อพ่อ
พ่อดูแลดีนะ
เออล้างยากพ่อ
ไม่ยาก เออ รู้เปล่า
หนูว่าทุกอังคารหนูต้องอาบน้ำตลอดเลย นี่ขนาดหนูมองหน้าพ่อนะ โอ้ มันยาสีฟันนะพ่อ
อันนี้กันอะไรครับคุณพ่อ
ไอเนี่ยหลอดบรรยาที่ฟันลูกแต่ข้างในอะวัสลิน
อ๋อกันแตก
ฟันแตก
เออก็ต้องโปะ
พอพ่อมีอะไรพ่อก็เล่นได้หมดเลย
เดี๋ยวลูก ลื่น
อะไรอ่ะ
ผัวหนู
อ้าว
โอ๊ย
มึงไม่ให้ มึงไม่ให้กูหายใจเลยเหรอ
เดี๋ยว
กูจะสำลักน้ำตายเนี่ย ดูมันเล่นเลย
ก็ล้างหน้า ก็ล้างหน้าให้
ดูดู
หายใจไม่ออกเลย
ดูดูตั้งแต่ข้างหลังแล้วทำไมทำไมทำไมพี่ยอมเขาจังเลยอ่ะ
มันเป็นพ่อ
อ๋อ